สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้า มาคลิปนี้ก็ดื่มกาแฟดำกับกินขนมก็เอ่ยจะมาเลย กาแฟดำแล้วก็ขนมจ้า
Even kijken hoor.
Ja.
Dat is zo natuurlijk, hè. Dat maakt op zich niet uit.
แฟนเอ้ยตุ๊กตาพันเอ็ดอันตู้ไฟฟ้าใหม่บ่ได้ไปยุ่งกับพันดอกค่ะยาน <laughs> ตู้ไฟฟ้าพอดีอันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วพันมาซื้ออันแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่เหียนเอยอยู่หลังคามันก็เลยมันเป็นงานผู้ชายมันก็เลยโตเข้าวงจรฝนตกอะข้างนอก อีกสองสามมื้อเพื่อนน่ะเสาร์กับเพิ่นเห็นกรมอุตุเพิ่นบอก มื้อสองมื้อก่อนพันอากาศดีดีมื้อวันเกิดคิงพันวันแดดจ้าหมดเอ้ยก็เอ็ดคลิปไปหลายคลิปอยู่นำสวนหลังบ้านน่ะจ้ะคันบ่แม่นพี่น้องอันติดตามเอ้ยกันนะหลังจากหาเมื่อพันฝนตกตลอดเลยเพิ่นจะบอกว่าประมาณห้าหกมื้อเพียมันน่ะเพียอันฝนน่ะซาไปก็ดีคือกันค่ะสำหรับอันเฮอก่อไม้ต้นไม้ก็ยังมีความสุขเนาะได้น้ำได้แต่สิเนี่ยพอดีคุยกันกับเอยเอยเอยตุ๊กตานี่นะคะพันอยู่อันต่างประเทศคือกันก็เลยคุยกันเรื่องจิปาถะเนาะคุยไปคุยมาคุยไปเรื่องกอไผ่ค่ะ <laughs> การปลูกไผ่มันก็เลยส่งอันวิดีโอมาเบิ่ง คุยอันเบอร์ไผ่แบบมันอันกอไผ่แบบนี้สินี่นะคะ ก็เฮาก็เอ้ยก็คือถึงสมัยอย่างน้อยเนาะค่ะสมัยพ่อแม่เฮาก็มีเตอกอไผ่ก็ หน่อไม้สังไผ่เนาะก็หน่อไม้อันต้นอันหน่อไม้สังไผ่ อันนี้มันสิบ่มีหนามแต่เอาว่าออกหน่อแล้วก็กินดีค่ะหน่อไม้ไผ่บ้านค่ะอันนี้มีหนามแต่ว่ามันเป็นอัน ก็ไม้ใหญ่เนาะค่ะต้นเป็นลำใหญ่ หน่อไม้สังไผ่อันหน่อไม้เอ็ดอันบังข้าวหลามเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้เฮีย อืมหน่อไม้เฮียมันก็มาเอ็ดเด้อสันมาอัน มาเอ็ดแขนเนาะค่ะเนาะหน่อไม้เด้อหน่อไม้ไล่บ่ปันเอ็ดปันเอิ้น มันก็มีหลายอย่างเนี่ยค่ะ หน่อไม้ไผ่บง เฮียนเอ้ยตุ๊กตาสมัยนั้นก็มีอันกออัน สุ่มหน่อไม้พันเอิ้นเป็นสุ่มเนาะค่ะเฮาก็เอิ้นเป็นกอ อันสุ่มหน่อไม้ไผ่บงอะนะคะมันก็มี มันสิเป็นอันแห้งตัดมันแห้งขึ้นสิค่ะคนสมัยก่อนก็ ลางเที่ยมันก็เผาเนาะค่ะเผาให้มันอัน ให้มันแตกยอดอ่อนค่ะเพิ่นก็ได้ หน่อไม้ไผ่บงมันมีหนามแต่ว่าเพิ่นก็ คนก็เอามาแกงดีเนาะมันเป็นหน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้ไผ่บงหน่อไม้เฮียหน่อไม้ไผ่ป่าสมัยเอ่ยอย่างน้อยหั่น หลายขนาด
Zo.
ครับ
Dan wil ik dat even op. Ja, dat is een pest. Uh, oh, ik zet hem even in de atmosfeer, anders ga ik veel te
หน่อไม้ไผ่ป่าก็ขึ้นอยู่นำอันอยู่นำถามเนาะค่ะเนาะอยู่นำมันฝั่งริมตลิ่งน้ำสมัยอย่างน้อยนี่โอ้ย ยอดแดงไปไล่อันคำว่าเวลามันขึ้นนะเดี๋ยวนี้มันมันยักเหี้ยไปหมดแล้วพัน พันดุดทิมพันอันเอ็ดถนนใหม่เอ็ดอันขุดของใหม่พันเลยก้นทิมก็ แทบนะหาบ่เห็นเลยเด้อค่ะแถวบ้านเอยก็มีน้อยลงเยอะๆแล้วไปเบิ่งอันสมัยอย่างน้อยก็ว่าอันเต็มไปหมดหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่ป่าหน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้เฮียหน่อไม้บงหน่อไม้สังไผ่เนาะค่ะหน่อไม้สังขำก็เป็นลำสีอันเหลืองๆอันอันนี้คนสมัยบ้านนอกว่า ก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่บ่เยอะแล้วก็ แล้วมันมีหน่อไม้ตัวอีกสันหน่อไม้อัน พันเอามากินพันหน่อไม้ไล่เนาะหน่อไม้ไล่นี่พันก็มันคือเป็นอัน เป็นซ้ำข้อมืออันหัวแม่โป้มือนี่ค่ะ มันก็มีหลายก็เลยคุยกันก็ก็คือว่าแหละค่ะคุยกันเรื่องหน่อไม้ก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นราคาเนาะจ้ะเนาะปลูกหน่อไม้เพียมันขึ้นเป็นสุ่มเป็นอัน สุ่มหน่อไม้ก็เพียมันนะอันนั้นก็ใช้เวลา สองสาม ปี ก็เลยคุยกันกับจิปาถะ เอ้ยก็เออมาก็นั่งคิดดีๆก็แม่น ปลูกนี่ก็ดีเด้อจ้ะถ้าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทำบำรุงดินน้ำเพราะเบอร์ไม้เบอร์เบอร์ไผ่มันมีปุ๋ยมันบอกว่ามันปรับสภาพดิน อืม ผู้เราอยากปลูกก็ไปลองอันศึกษาไปปลูกเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันก็ ทำรายได้เฮือนำคือกันเอ่ยว่าหั่น แต่ก็ใช้เวลาบ่ยาวก็ว่าไผ่ถ้าเราบ่กินหน่อก็อันไข่ลำเนาะค่ะเนาะบ่ไข่ลำมันก็ขึ้นของมันอยู่อย่างนั้นเป็นไม้อันเนื้อแข็งก็มีสินะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาใช้นำการอัน เอ็ดหันเอ็นนี่เยอะค่ะเพราะว่ามีประโยชน์เยอะแยะค่ะไผ่นี่ค่ะลำไผ่อันนี้ก็คือการคุยกับเอย Tutaphafan กับเอยกับเอยกับเอยพี่สาวว่าสินี่ไป ก็คุยกันก็ม่วนค่ะเอาก็เลยเอยก็เลยมาต้มกาแฟอัน มาเบิ่งแฟนเอยเอ็ดอันตวนไฟฟ้า <laughs> เอยก็บ่ได้ไปซอยเพิ่นดอกค่ะเพราะเอยก็บ่ฮู้จักว่ามันเอ็ดสิเลย มันเป็นงานผู้ชายเพิ่นเอยก็เลยมานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้อง ก็ตามภาษาได้คุยกันง่ายๆสบายๆดื่มกาแฟน้ำ กินขนมไปน้ำสไตล์เอ้ย Tutaphafan จ้า เอาวันนี้ก็ซ้ำนี้บัวค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีเด้อจ้า